สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ I AM SWITCH นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ GameLimbo ก็ต้องขอเล่นกันหน่อยนะฮะ เพราะว่ากระแส Inside ตอนนี้นี่มาแรงมากบอกเลย Inside ก็คือเกมใหม่ของค่ายเนี่ยนะฮะ ค่ายที่สร้าง Limbo ใช่ ตอนนี้เราเป็น Limbo นะฮะ ขอเรียกไอเด็กนี่ว่า Limbo แล้วกันนะฮะ เพราะว่าชื่อเกมมันก็ชื่อนี้อยู่แล้ว อ่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หายหน้าหายตากันไปนานเลย ถ้าเกิดใครที่ติดตามผมอยู่นะฮะ จะรู้ว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนานเลยฮะ โอเค โอเค ไอเด็กนี่ก็นอนตั้งนานแล้ว เออ ลุกขึ้นมา ลุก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  ผมลองใช้จอยดูนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า โอเค อ่ะ ขยับได้ไหม ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไอ้หนู นั่นแหละ อ๋อ อยู่ๆเราก็มาในป่านะฮะ อ๋อ ใช้จอยได้ เดี๋ยวผมขอเรียนรู้ปุ่มแป๊บหนึ่ง X กระโดด เออ X กับ Y เอ้ย Y กระโดด A ก็กระโดด X ล่ะ X น่าจะดันของหรือว่าไงนะ โอเค เดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปนะฮะ เล่นนานแล้วตั้งแต่ม.1 เลย สมัยนั้น เป็นเกมที่ได้มาจากแฟลชไดรฟ์เพื่อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้มันผมได้ฟรีมาใน Steam นะฮะ ตอนที่เขาแจกอะ ก็ยังถือว่า โอ้ยภาพนี้แบบยังจำตรงนี้ได้ ยังจำตรงนี้ได้ <laughs> โอเค อย่างว่าแหละฮะ เกมแนวอินดี้พวกนี้เราต้อง เราต้องทำอะไรวะ เราต้องดึง โอ้ ดึงมา โอ้ สุดแล้ว กระโดดเชื่อเฮ้อเฮ้ยเชื่อเออ เกมแนวอินดี้นะฮะ มันก็จะให้เราสืบเนื่องข้อมูลเองนะฮะ ให้เรารู้เรื่องเอง โอ้โห ผมลืมหมดแล้วเนี่ย <laughs> ว่าจะไปตรงไหนอะไรบ้าง แต่เราก็ต้องสังเกตให้ดีๆนะฮะ เฮ้ย เอาละเว้ย ลงตรงนี้ปะวะ แล้วก็ เฮ้ย ต้องโดดแล้ว เอ้ยเจ้าเฮ้ย เป็นไง ง้อ ขาไม่หัก โอเค เด็กนี่ก็ดำตาขาว ปั๊บปิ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 ๊บ เฮ้ย มีเรือกระโดดลงไป ปั๊บ <laughs> จะมีตัวอะไรมากัดกูไหมเนี่ย ลืมหมดแล้ว โอ้ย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  มา ถือโอกาสเล่านิดนึงนะฮะ กว่าผมจะอัพคลิปได้นี่นานมาก เพราะว่าผมย้ายที่อยู่นะฮะ แล้ว อินเทอร์เน็ตนี่แบบช้ากว่าเน็ตโทรศัพท์อ่ะ โอ้โห มันอยู่ในป่าในเขาอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาชมชนบทของจริง เฮ้ยเจ้า อ๋อ ถึงฝั่ง เดี๋ยว ลากเรือขึ้นมาเหรอ มานี่เรือ นั่นแหละ อ๋อ <laughs> ต้องใช้ความคิดนะฮะเกมนี้ ตายหนเดียวไม่ได้นะฮะ ต้องตายหลายๆรอบถึงจะรู้เรื่อง เอ้ยจ๊ะปะ อ๋อ นั่นแหละ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เราทำยังไง อ๋อ เกาะได้ โอ้ย ไอเสียงซ่านี่มันไม่ได้มาจากไมค์ผมนะ มันมาจากในตัวเกม เฮ้ยโจ๊ด โดดถึงแล้วนะ สมูทมาก เอาเป็น โอ้ ไงต่อ กระโดด เออ ขึ้นมาได้แล้ว ยังฮะ ยังไม่ค่อยลุ้นเลยสักเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวมันมาแน่ ของจริงมาแน่ครับ ต่อจากนี้ จำได้ว่าในป่านี่มีแมงมุม <laughs> เฮ้ย มีกับดักด้วย เราต้องเอากับดักไปล่อแมงมุมใช่ปะ หรือว่าไง เอ้ยจะปะ เออว่า เออใช่ใช่ใช่ แมงมุมมันจะมีขาใช่ไหมอุ้ย ตกใจ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่เชี่ยวตกใจจริงเมื่อกี้โอ้โหลั่นเลยลั่นหูเลยเมื่อกี้ลั่นหูเลยปุ๊บเฮ้อ ปุ๊บเฮ้อ เออเอามานี่เอามานี่ นั่นแหละนะ หรือว่าเราต้องล่อแมงมุมมาทางนี้วะ ผมไม่แน่ใจนะ บ่าย ลากกลับมาตรงนี้ อ่ะกระโดดฟี่อุ้ยวัด <laughs> อีกรอบ แหม่เป็นการผิดพลาดที่ซ้ำสองนะซ้ำซาก ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะอุ้ยไม่นิดหน่อยแล้วมั้ง <laughs> ไม่นิดหน่อยแล้วไม่นิดหน่อยแล้ว อันตรายอันตรายเสียงแมงวันมันแบบ เฮ้ยได้ด้วย อะไรวะไม่เห็นไปได้เลยอ่ะต้องทำไงวะ ต้องทำไงต้องทำไง ต้องดึงไอ้นี่มานี่ เฮ้ยรอบที่สี่ มันต้องทำยังไงวะ รอบที่ห้า ลองกลับไปทางเก่าดิเผื่อจะได้ข้อมูล เผื่อจะได้ข้อ อย่างนี้เราก็ทำไว้ดีอยู่แล้วฮะ แม่ แม่ จุ๊บโอ้โห ผมรู้แล้วฮะโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้ว รู้แล้วรู้จักการที่กระโดด ลงมาจากกิ่งไม้เมื่อกี้นะฮะโอเค สักสัตว์นี้ สุกเอาเฮ้ย ไม่ได้เว้ย เอาใหม่มา รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอา หรือมันต้องปีนขึ้นไปวะ เออวะแม่งเอ้ยน่าคิดว่ะ ปีนขึ้นไป เสียงนี่ก้องกังวาน ก้องกังวานมาก โอ้ยโอ้ยเหงื่อแตกอะ ลุ้นชิบหายเลยเกมนี้ ไงต่อฮะ เดินมาจากป่าแล้ว มีให้กระโดดแสดงว่าไอ้ตรงกับดักที่ผมบอกว่ามัน มีแมงมุมนี่อาจจะไม่ใช่นะ ขึ้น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 โอ้ย The fuck ว่าแล้วทำไมมีเศษหินตกลงมา มันแหม่งแม่งนะเอ้ย โอ้ย ผมว่า มันน่ากลัวตรงสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละฮะ นี่คือเสน่ห์ของเกมนี่แนวอินดี้เลย โอ้โห Limbo นะฮะแล้วก็เกมดีๆนะควรหามาเล่นกัน แล้วก็เกม Inside ด้วย เฮ้ยโอ้ไอกล่องนี่ต้องผลักลงไป เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหม อุ้ย เสียง เดี๋ยวว่ายน้ำไม่ไปแค่นี้มันก็จมกระโดดขึ้นมาก็ได้ จะไป อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไงวะ เฮ้ยตรงนี้ไม่รู้จริงๆว่าทำไง อ๋อ บ้ากันนะ มันมีเชือกให้ปีนใช่ไหมตรงนี้ มีเถาวัลย์ให้ปีนบ้าเอ้ย ทำไมเราไม่คิดตั้งแต่แรกนะ <laughs> ต้องช่างสังเกตนะเกมนี้ ต้องโหนไปกิ่งนั่นเหรอ ได้แป๊บนึงหามุมห่วงสวิงไป แล้วก็ ให้ต่อกระโดดกิ่งนู้น ใช่ จะบอกว่ากระโดดต้นไม้นู้น แข็งแรงมาก ทำไมค่ายเกมนี้ต้องเอาเด็กมาเล่นตลอดเลย เกมใหม่เขาเกม Inside ก็เป็นเด็กเหมือนกันนะฮะเด็กเสื้อแดง เฮ้ยโอ้ โอ้อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง แล้วกูจะลงยังไงกลับทางเดิมสิครับชิบ ตรงนี้มีเถาวัลย์อยู่นะแต่ไม่รู้จะไปไงเหมือนกันนะ โอ้ไปได้ไปได้ไปได้ ยังขึ้นไปได้อีกอันเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดอันนี้อาจจะเป็น secret ก็ได้ฮะผมไม่รู้เหมือนกันนะ วับ วับ หามุมวิ่งแล้วก็กระโดดชุบ เป็น secret เอ้ย อ๋อเป็น Easter egg secret จริงๆด้วยฮะโอ้โหได้ achievement โอ้สุดยอดสุดยอดที่ ดีใจที่ได้ขึ้นมานะฮะ ได้ secret หรือว่าความลับนั่นเองนะฮะล้วงความลับมัน เฮ้ยไม่ใช่กิ่งนี้ดิเพื่อน กิ่งนู้นกิ่งนู้นโอ้โหกิ่งนู้นเกาะได้ สุดยอดเริ่มสนุกแล้วฮะ ปีนป่ายเป็น Assassin's Creed อุ๊ยโจ แล้วก็เอาไอ้นี่กลับไป เยี่ย กด X เพื่อดัน ดันไปดันไป อย่าให้เราจมน้ำนะอย่า เฮ้ยโอเคไหมโอเคเลยฮะ โอเคเลย โอเคเลย <laughs> โอ้ผ่านมาได้แล้ว มันต้องตายสักรอบหนึ่งแหละเห็นไหมถึงจะได้รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้มีกับดักอยู่ มันจะตกใส่หัวเราหรือเปล่า ไม่นะฮะมันไม่ตก เราต้องสังเกตดูเฮ้ยแมงมุมขยุ่มหลังคา แมงมุมขยุ่ม เฮ้ย เราต้องเอาไอ้นั่นมา ไอ้กับดักเนี่ยเราต้องใช้กับดักเนี่ย เราต้องทำยังไง บ้าไม่รู้เลยนะฮะ ที่คิดออกก็คือเอาไอ้กล่องไม้นั่นมานะแต่ว่ามันไม่ได้มันอยู่ในน้ำแล้วไอ้บ้าเอ้ย Holy moly มาก โอ้ย โอ้ยทำไงเนี่ยโอ้ย ทำยังไงโอ้ย โอ้ยคิดไม่ออกโอ้ย ลองตายสักทีอาจจะคิดออก โอ้เข้าไปให้ <laughs> เหวี่ยงทิ้งเลยโอ้ยแดกกูก็ได้ โอ้ย หรือว่าจะให้มัน แทงจะได้สั่นๆ อย่าเลยอย่าเลย เฮ้ยมันจะเอาลงมายังไงเนี่ยอยากรู้เนี่ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยไม่รู้ไม่รู้ ต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง มันตามเรานะขึ้น ตามตามตาม ตามตาม อ๋อหล่นแล้วหล่นยัง เฮ้ยเกือบหล่นแล้วโอ้ นารุโฮโตะอย่างนี้นี่เอง เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเอาให้มันเหมือนมันจะแทงเราได้ฮะเฮ้ยโอ้โห หล่นยังหล่นยังหล่นยัง โอ้ยสักเสร็จนะฮะโอ้ยอย่าตายล่ะ <laughs> ดันไป ดันไปดันไป ดันไป แมงมุมขยุ่มหลังคา อ้า แทงกูสิ แทงกูสิ เจออ้าวไม่เอานะเกรงใจเอาต้องเข้าไปลึกกว่านี้อ่ะ เอาไม่แทงวะ เฮ้ยแทงแล้วอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน บ้าพลาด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  ไม่พลาดไม่พลาด ไงต่อครับ เอาให้ครบเหรอ เฮ้ย เอาให้ครบนี่หว่า ตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ ตรงไหนตรงไหน จะแทงยังจะแทงยัง เฮ้ยแทงแล้ว อุ้ยเกือบชิบหายเอ้ยไม่โดนวะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอุ้ยเกือบแล้วอ๋อโอเคครับผมจับ จุดได้ละ จับจุดได้แล้วโอ้นี่ไงไปอีกขาหนึ่ง ไปอีกขาหนึ่งโอ้จ่าเฮ้ยใจเย็นพี่น้อง อ่ะ เอาจิ้มไม่โดนอีกไม่มึงตาถั่วอย่างเงี้ยฮะ หรือกูกาก อ่ะ อุ้ยไปอีกขาหนึ่งฮะ ถอยไหมถอยไหม อ่ะถอยนะฮะอุ้ยเก่งเก่งเก่งอุ้ยโดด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  ไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เฮ้ย หนุกว่ะหนุกหนุกหนุก มันแบบได้ไขปริศนาแล้วก็ มีความท้าทาย รู้สึกว่าหลังจากตรงนี้ผมก็คงไม่ได้เล่นต่อแล้วนะฮะก็คืออาจจะต้องมั่วเอานะฮะ ทีแรกก็จำไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ เฮ้ย รู้สึกจะเป็นรังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราเดินฝืดๆแล้วใยแมงมุมเปล่าวะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วติด เอาแล้ว เอาแล้ว กูขอโทษเอาแล้วเอาแล้วครับ ต้องดูฉากตานี่มันน่าอนาถจริงๆเลยโอ้โห จิ้มคอเลยอะ โอ้ จิ้ม จิ้มจิ้ม มัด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  ไอ้บ้าโหดร้ายทารุณ เหลือเกิน แขวน จ้ะ จ้ะแขวนเลยจ้ะอ่ะ โอเคกูตายยังครับกูตายยังครับ กูตายได้ยังครับ เฮ้ยหรือว่าเรายังไม่ตายหรือว่าเรายังมีชีวิตอยู่ บ้านะ เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย เราเป็นมัมมี่เลยฮะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยกระโดด โอ้ยสุดยอดนึกว่าตายแล้วไอ้บ้าไอ้โอ้โหหลอกกันได้ไปครับไปครับไปครับ อ๋อแมงมุมจะไม่กินเหยื่อทันทีครับ อ๋อ โอ้โหเด้งกระโดด ตุยตุย กิ้งกิ้งเฮ้ยหน้าผาอุ้ย รู้สึกว่าโมเมนตัมเมื่อกี้นี่มันผิดพลาดอย่างรุนแรงเอาใหม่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  Try again try again yeah jumping jumper จั่วจั่ว โดดเร็วกว่าเยอะ ถ้าเกิดเดินมัน จิ้งกระเด้งกระเด้งหายใจออกปะเนี่ยตัวเธอเฮ้ย สไลด์หนอนก็ไม่บอก <laughs> สไลด์หนอนเลย เฮ้ยจู ประตู โอ้โหหัวแตกแน่นอนเมื่อกี้ ต้องทำไงวะ เราต้องค่อยๆ โดด <laughs> โดดไม่เห็นได้เลย เฮ้ยทำไมโดดไม่ได้ล่ะ ทำไมโดดไม่ได้ โดด ก้อนหิน โอ้ย เอาไป เอา เราจับมันไม่ได้แต่เราชนมันได้โอ้โห เฮ้ยอย่าทับ <laughs> โอ้ย I am stupid มากอุ้ยกระโดด รู้สึกว่า <laughs> โดนเกมมันเล่นซะแล้วบอกให้ระวัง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  <laughs> โดนไปอีกดอกนะฮะ บ้าเอ้ยชีวิตเดียวมีไม่พอเนี่ยเกมพวกเนี้ยเฮ้ยประตู ไปเรามีแผนแล้วเราจะ ใส่มันอย่างช้าๆให้มันไหลจากตรงนี้ไปแล้วเราก็โดดโดดไม่ต้องใส่มันมาก สุดยอดเยี่ยบิช ปู <laughs> จ่อ เฮ้ยเอาแล้ว เอา อายไม่รู้ต้องเคลื่อนไหวบนหินนั่นแหละโอ้โห โคตรจะบูลลี่ ต้องถอยหลังด้วยนะฮะ ต้องถอยหลังครับถอยหลัง สุดยอดอะ คิดได้ไงอะ บ้าเอ้ย แล้วมันทำได้ไงวะโอ้ เฮ้ยแมงมุมตามมาแม่งเอ้ยตามมาทำไมเฮ้ย เดี๋ยวมันมีอยู่ทุกที่ทุกเวลา โอ้โห มีทุกที่ทุกเวลานี่เหมือนกับความรักเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เคยได้สัมผัสมันนะโอ้โห เฮ้ย กูทำอะไรลงไปเนี่ยโอเคตัด <laughs> บ้าบ้า บ้าบอคอแตกมากเมื่อกี้ บ้าบอมาก <laughs> ดูสิ ท่านผู้ชมต้อง ทนดูไอ้โง่เล่นเกมนะฮะ กระโดดต่อไปเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิม เราจะจบ part กันตอนไหนดี เอาสัก 15 นาทีพอไหม <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวไปผมอัพโหลดไม่ทันนะ <laughs> ไม่ได้อัพโหลดไม่ทัน ผมจะอัพโหลดช้ามาก ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ โอ้ my god เฮ้ย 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 โอ้ holy shit อะไรของมึงวะเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห ตายอนาถอีกแล้วนะ อีกแล้ว อีกแล้ว อุ้ย เดี๋ยวผ่านตรงนี้ไปได้ ผมว่าพักก่อนเดี๋ยว <laughs> สักแป๊บหนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้ว เราต้องรีบแบบ กระโดดไปจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวหาจังหวะ หามุมดีๆ ผมไม่รู้ว่า ไอ้แมงมุมจะฆ่าเรา โอ้โห มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อยู่ได้ตลอดเวลา เฮ้ย กระโดด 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 โอ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้โห โอ้ย ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่รับชมนะ เดี๋ยวต่อกัน part 2นะฮะ กับ Limbo เด็กดำ แล้วก็ตอนนี้ผมเขา มียาแก้ติดหัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาออกให้เขานะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับดูจนจบนะฮะ หวังว่าจะสนุกกันนะฮะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ